ไก่เก้าจี
น้ำส้มนี่ของแม่อย่างลูก
แม่ยังก็ตัวเนี่ย
แม่อย่าง อ๋อแม่วิไลวันนี่เนอะ
ขอบคุณเจ้าคุณแม่
ขอบคุณคุณแม่วิไลวันเปิ้นว่าตานน้ำจักได้เป็นเศรษฐี ก่อนว่าแม่ตานหวี หัวมันตึงบัลลาน จักว่าขอขอบคุณ
ขอจิ้มพอก่อนเนาะ
วันนี้และอีแม่ตานน้ำขอฮือผลบุญเตื่อมกำปกปักหักษาแม่วิไลวัน
เจ้า กินใหญ่ตาใหญ่นะอีแม่เนื้อตาน้ำเป็นเศรษฐี
ขอบคุณแม่วิไลวันนะอีแม่ตานน้ำจะได้เป็นเศรษฐีเฮ้ออีแม่อยู่ดีกินดีได้มั่งได้มีเงินทองเต็มบ้านรับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเงินได้เงินแสนหาวได้เงินล้าน
โอ้โห อันเขาจะรับติ๊กติ๊กรู้นี่
จีมหาวได้เงินล้าน
รับได้เงินสาวหาวได้เงินล้านน่ะเจ้าบ้านพ่อไผ่ก็หัน คุณแม่วิไลวันคันน้ำหวานหงตาลเปิ้นแจกเรียนเจิญกับพี่น้องศรัทธา ไผ่ไหนบ่ต้องเอาตังไปแลกหงตาลละคุณแม่เขาแจกเป็นน้ำส้มน้ำหวานเย็นเย็น
ของแม่วิไลวันกับลำไปแหมยังหนึ่งเนอะ ครับ ของไอล่าตะกี้กับลำแบบยัง
ขอบคุณนะรางวัลคุณแม่ จะลวดแว่ตั้งอ่านจดหมาย บาเดียวเปิ้นเขียนมาเฮอละจังซอกะอีไน ทะเบียนรถละของไผ่ปีไอ5451ชม กันแต่เจ้าว่ายังบ่ยาย
คันเดิมอี
กันเดิมที่เราอ่านตะกี้
อย่ามาลึกอ่ะ
เปิ้นมาได้ยินเปิ้นมาได้ยิน
ว่าเดียว5451เจ้าของไปอยู่ที่อื่นที่ไก่
มันล่างอยู่กาดกูกาด
มาจอดรถไว้บาดายแต่คนขับเขาไปแอวที่กาด บาเดียวแล้วก็รถของท่านมันมาตึกรถคนอื่นขนาดคณะกรรมการเลยมาเจ้ยประกาศ5451ชม
เอ๊ะบัลลังอยู่ตังกาดผู้กาไอ
ย้ายด่วนครับย้ายด่วนครับรถของท่านจอดขวางนะครับ5451ไปทะเบียนเจียงใหม่เจ้าไปอยู่ในนอก่อนว่าก็ได้ยินเสียงโซ ขัดใจฮือมาตีนี่เลขทะเบียน5451เจ้าของคนขับไปอยู่ที่ไหนบัดเดียวนี้ จีมขจใจเฮือปีกมาโยยย้ายรถทันที
5451 ก็ไปหลบหลีกลี้ บ่าเดี่ยวนี้รถท่านยังขวาง บ่าเดี่ยวหนต้าหนตัง รถตังในเปิ้นออกบ่ได้ ถ้าจะไปอยู่ตังกาดตังลี หนองยาวเฮาจ้วยเอาใจ๋ใส่ รถตังในออกยังกะบ่ได้ ขอท่านไปย้ายเร็วเร็ว จะประกาศเสียงจากผามซอ จะยกมือยอเป๋นแลแลเร็วเร็ว ขอหื้อไปย้ายเร็วเร็ว เหลือท่านละคนเดียวปี้เจ้า 5451 เป๋นรถของใผ ขะใจ๋ไปย้ายจะปิ๊กแล้วเล่า ฝรั่งจะมาย้าย 4 โมงเวียกาย
มาจ้วยกั๋นเล่าประวัติแต่เดิมแต่ก่อน เจ้นป้อเหมาะแม่มอนอพยพถิ่นฐาน วันนี้ไล่น้องศรีพันธ์ สองคนเฮาจะปากั๋นอู้ บางทีหมู่ลูกหมู่หลานละละอ่อน บาดเดี่ยวเขายังบ่ตันฮู้
แต่รู้เนาะ
เกิดใหม่เป๋นจุมเป๋นหมู่ เขาบ่ฮู้ตี้ไป เขาบ่ฮู้ตี้มา
หันละอ่อนนะ กึ๊ดฮอดหาน้องศรีพันธ์ตั๋วหม้ออ้านี่อ้ายเหย
เจนแสมัยแต่เดิม บ่าเก่าป้อแก่แม่เฒ่า เปิ้นจะย้ายมาหา ใผตี้ไหนตังใดพ่องจา เจรจาผ่อกั๋นตี้นี่ เปิ้นจะลุกตี้ไหนตังใด ปากั๋นโยกย้ายมาอยู่หนองยาววันนี้
เจ้า
จีมจะเป๋นหางดงบ้านโฮงสันป่าตอง
เพราะว่ากัตตกรบ้านเปิ้นได้ย้าย จ้างซอลูกไทยกะจะจา อันดับแรกเดิมมีมา นามบ่าก่อนจื้อว่าจื้อวัด จะอู้หื้ออ้ายเขาฟัง อพยพถิ่นฐานมานัก กะจะอู้กะจะเอิ้นปากตัก เปิ้นย้ายถิ่นฐานจากเขตสันป่าตอง
ปี้น้องสันป่าตองกั๋นนักเน่อ ตี้ไหนแหมอะ ตี้ไหนแหม
เขตสันป่าตอง และเขตบ้านโฮง อำเภอป่าซาง เมืองลี้ เป๋นของจังหวัดลำปูน จะบอกนายมอน และเขตสันป่าตองแก้วกวาง ต้านใดละก็ย้ายถิ่นฐานต๋ามแบบเบาโบราณไหลมาแล้วนั้น หลายสิบปี๋นะเจ้า อะไรน้อง
กระเจนสมัยกระแต่เดิมแต่ก่อนเป็นศึกสงครามพ่องจะย้ายถิ่นฐาน
อ๋อ
พ่องก็สู้รบพ่องก็มีทหารเหตุการณ์บ้านเมืองแม่แต่เดิมแต่ก่อน บางพ่องเขาจะอยู่ที่ไหนบางพ่องก็เป็นไฟ อ่าวฮอน
อ๋อ
จำเป็นจะเอาปี้เอาน้องบางพ่องจะย้ายขึ้นบางพ่องจะย้ายลง
แต่ก่อนนี่เปิ้นจะนั่งเครื่องบินมากะไอ
เครื่องบินนะกะ
<laughs> เนี่ยได้มาหา
เตียวตีนฝุ่นปอจุงจุง
อ๋อ
ตึงปู่ตึงลุงแบกเข้าแบกของเปิ้นว่ากันย้ายบ้านย้ายจองบางพ่องมีกะกาตัวปกเอาผ้าปกเอาครัวเป็นลูกเป็นผัวย้ายกันลุ่มลุม
สมัยก่อนเนี่ยบ่มีรถบ่มีลาเตอนอี
จ มเป็นขี้ฝุ่นจุงจุง
กะตึงลูกตึงผัวมาต้อยกันนะลุมลุมใจดีใจจุ้มปี้จาถนนหนตั้งจะไปโพดในหา ศรัทธายังกะบะโฮไฟฟ้าข้างตังกะบะมีป่าดงพงพีไผ่ไหนละก็โอ จังซอเฮาบ่เคยหูเพราะสมัยมีอยู่ศรีพรรณยังมี
พี่น้องต่างบ้านฮงพี่น้องเมืองลีพอโล
พี่น้องตั้งบ้านหงลงลีตัวเสาจีกะจะโอกะจะจา สันปะตองเตกันแต่นา บ่มีรถบ่มีลามานี่ปากันเตียวดิน กะย่างเดินละเหาะละเหินโพดมาแถวเพ จี และน้อง
ตะเมื่อพศ2470แม่จีดอกอูนก้อยบวกลบคูณหาร เมื่ออดีตการมันจะผ่านกี่สิบมันจะผ่านกี่ร้อยเจนสมัยป้ออุ้ยแม่มอน
เจ้า
ได้ติดตามตุยห้อยมีตึงลูกใหญ่ลูกน้อยเมื่อสมัยละแต่ก่อนเมินมา
เจ้า โอ้หลายร้อยปีเนอะไอเนอะ
สมัยพศ2470ลูกลำปูนเฮาจะมาหาเมืองฝางมันจะดีแต่กา น้ำดีดินดีที่หันนะอยู่บ้านเฮาบ่มีที่ทำกินเสาะหาห้อยหาดินไปเมืองฝางปูนนั้น
เจ้า
จีมเฮาจะหนีคืนไปตังบน
2470ถึง2567จะโอ้มันสำเร็จผล ผ่ มาเจนลูกเจนคนหลายสิบปีจะปอลอยบวกลบน้องเขาคูณหัน 4,000ว่ามันกะบ่น้อยกึดแล้วมันจะปอ197 ปีผ่านมา
คือย้อนไป100 ปีที่แล้ว
เจ้า
ที่เปิ้นหอบลูกหอบหลานขึ้นมา
กึดหาละถนนหนตังยากลำบากกะจะโอกะจะจาสมัยเกือบ100 ปีผ่านมา จะโอละหันตั้งนา บัดใจมีความเจริญเงินทองยากล้ำก็จะจา จริง อะไรน้อง
ห้องอยู่บ้านหงห้องอยู่ป่าสร้างสมบัติหลักฐานและก็พัสถาน มันบ่มีตังเงินตังคำ กลัวเฮาจะกันจะอยาก ไปเตอะผัวเหยเมียเหยจำเป็นจะได้พลัดได้พรากบัดนี้เฮาจะหนีจากจะขึ้นไปเมืองฝางจะขึ้นไปตังบน
โอ้เตียวขึ้นมาเรื่อยๆสมัยแต่ก่อนนะมันท่วมนะไอ้นอกตังลุ่ม
เมื่อแต่เดิมและกับเมื่อแต่ก่อนเฮาจะเสาะหาน้ำเฮาจะเสาะหาฝน พอไปตั้งเหนือตั้งบน มันแห้งจะเจริญที่ฮอนนะเฮาจะไปอยู่เหียยังเมืองฝางนะคงได้มีตั้งให้นะป่าตาง
อ๋อเจ้า
จีมจะอยู่ตั้งนี้มันกระตุกลำ
ลุกจากใต้จะขึ้นมาเหนือจะเพื่อก็จะเหลือตุกล้ำเหลือเกินกะตะกอนสมัยมาเมินบัดใหญ่มีเงินนักอย่างกะบะเดียวถนนหนตังอะยังก็บดี สาวจีว่ามันก็ตึงเกี่ยวมันบ่เหมือนกับสมัยกะบะเดียวซึ่งมีแต่ความเจริญ
เมื่อ100 ปีที่แล้วที่แห้งจะมีก็เดินกับล้องัวล้อควายอันนะ
เวลาจะไปอยู่พักจะไปพำนักมันลำบากเหลือเกินจำเป็นได้เสาะหาตีเจริญอุดมสมบูรณ์ปีอายมาจับลงตั้งเมืองฝั่งกับพี่น้องวงวันเปิ้นก็ได้ไง จริง
จ้างปีย่างก่อน กินน้ำส้มเหียก่อน
อ๋อ เป็นว่าเนี้ย
จ้างซึ้งมันฮอน
<laughs> เป็นว่าย่างนี่คือจังปีกินน้ำก้อย
นะ น้ำส้มแม่วิไลวัน
โอ้โห
คั้นสดสดเลย
<laughs>
จื่นใจได้แม่เนาะ
เจ้า
โอ้ เหียปีเหียปังมาเดี๋ยวนี้ย้อยหลังย้อยหน้ามาเดี๋ยวนี้ ประกองอยู่บนน่ะลุ่มบนน่ะเป็นพวกเจ้าโพ่ละ4,000น่ะ
<laughs> เฮ้ยลุ่มไหนอันไอ้เหยอย่าไปอู้ไปเลยนะ
เบาะนั่งอู้ถึงเบาะนั่ง
อ๋อเบาะนั่งกะ เบาะ